คนที่8นะครับ หนึ่ง สอง
โอ้โหคนนี้ง่ายเดวิดเบคแฮม
ใช่
เอามึงจะรีบพูดกูกดก่อนอ่ะ
แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะมันต้องกดแล้วตอบเลย
กูกดก่อน ก็มึงอ่ะพูดก่อน
แล้วนี่ใครได้คะแนน อ่านดิเพราะ
อ่าน
ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ยอมตอนเป็นผู้หญิงก็ไม่ยอม ชนะผู้หญิงเป็นทางของเรา
คนที่9นะครับหนึ่งสอง
โอ้โห
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แฮร์รี่เคน
ถูกครับ
ชัดมากอ่ะ
โอ้โหอันได้เด็กเชลซีทำไมจะไม่รู้แชมป์โลก
นึกหน้าไม่ออกอ่ะ
หัวทองบ้างหัวดำบ้างแชมป์โลกอ่ะแชมป์โลกล่าสุดคืออะไรเอาสรุปอ่านมาเล่นหรืออ่านมาใบ้ให้เนี่ย
อาร์เจนตินา
ก็แชมป์โลกอาร์เจนตินา
ให้นาวดู choice ไหม
อาให้เราดู choice หน่อย
choice ครับ
แชมป์โลก
เฟอร์นันเดส
เอนโซเฟอร์นันเดส
ยากอ่ะคนนี้
ถูก
ง่าย
ยาก
ครับ
ง่ายมากคนนี้คือง่ายอ๋อไม่เราเป็นเด็กเชลซีด้วยไงก็เลยดูง่าย
เรายากอ๋อเราเข้าใจแล้วทำไมเธอไม่เอาแมนยูมาเยอะๆคะ
นี่แมนยูก็เยอะแล้วนะ